คุยเรื่องเอ็ด ชีแรนกันหน่อยนะคะ ล่าสุดก็อย่างที่ก่อนหน้านี้มีดราม่าคือคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เยอะว่าการที่เขาเดินเข้าไปแทรกตอนที่เอ่ออโมริมกำลังให้สัมภาษณ์อยู่กับ Sky Sports เนี่ยไม่เหมาะสมนะดูเข้าไปทำไมแล้วดูหน้าอโมริม
ใช่ อืม อา ใช่ครับ
อันนี้ดูภาษากายเราไม่ต้องเป็นนักวิเคราะห์ภาษากายก็ได้เนอะป๊อปเห็นแล้วรู้สึกอโมริมเขาก็ไม่ได้ happy นะ
หน้า หน้าไม่ หน้าไม่ joy เลย ก็อย่างที่เมื่อวานเราคุยกันแหละครับ เขาก็คือไม่อยาก เขากำลังคิดและพูดอยู่ไงฮะ เพราะว่าตอนนี้เขาเพิ่งมาประเทศอังกฤษนะครับ
อืม
ภาษาเขาก็ยังไม่ไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะครับ
ใช่แต่ถ้าไปดูจริงๆอะค่ะเนี่ยรู้แล้วว่าเอ็ด ชีแรนเนี่ยน่าจะสนิทกับทางด้านของเจมี่เรดแนปเพราะเขาลงรูปด้วยกัน
เรดแนป ใช่ครับ
นะแล้วก็คงอารมณ์แบบคนบันเทิงอะไม่ได้คิดอะไรมากเห็นเพื่อนก็พุ่งเข้าไป
อ๋อ ครับ
แล้วก็ไปทักทายกับทางด้านของเจมี่เรดแนปเรดแนปเองก็พยายามแบบก็คุยแต่ก็
อืม soft แล้วนะ <laughs> ไม่ได้นะอ่า
ก็นึกในใจก็รู้แหละว่า ไม่ได้เว้ย <laughs> เออนะ
มาตอนนี้ไม่ได้ แต่ว่าล่าสุดเขาก็ขอโทษแล้วนะครับ ดูคำขอโทษของเขาของเขาหน่อยไหม
ค่ะ
ผมว่าเขาก็จริงใจดีนะครับ
อืม
คือเขาก็บอกว่าเขาขอโทษที่ทำให้อาโมริ
อืม
offend นี่แปลว่าโกรธ เป็นว่างอนใช่ไหม
อ่าแบบอ่าเป็นแบบเหมือนแบบ
ขอโทษที่ทำให้อาโมรินแบบไม่ค่อยพอใจนะ
อ่า
คือผมไม่รู้จริงๆว่าตอนนั้นอ่ะมันกำลัง interview หลังเกมมันอยู่
ค่ะ
นะครับ popping to say hi ก็คือแบบว่าอยากจะโผล่ไปแค่สวัสดีเจมี่เรดแนปแล้วก็
อืม
obviously feel a bit off
อืม
แล้วก็คำแบบผมมีความรู้สึกผมผมไม่ไอคนโง่เลยอะ
อืม
ที่แบบผมโผล่ไปแล้วผมกลายมาทำให้คนอื่นเขาแบบอึดอัดแบบนั้นนะครับ
อืม
แต่ว่าโอเค life มันก็ต้องชีวิตก็ต้องเดินต่อนะครับ ก็รู้สึกว่าเออผ่านมาได้ก็แสดงความยินดีกับทุกๆคน
ค่ะ
ที่เข้ามา
อืม
ทั้งด่าแล้วก็ชมเขา
ใช่
ใน X นะเขาก็ขอโทษนะครับ ก็ถือเป็นคำขอโทษที่จริงใจ
ใช่
นะครับ ก็ผ่านผ่านไปนะฮะดราม่านี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรต่อ
อืม อืม
นะครับ
นะก็ก็
เขาเป็นคนอิปสวิชด้วย
<laughs>
เอ
เนี่ยตอนอโมริมใส่หน้าแบบว่ายิ้มคือรู้เลยว่าเขาไม่ได้แบบไม่รู้สึกเขาเรียกอะไรนะ
อ
comfortable ไม่ได้รู้สึกสะดวกใจอะ
ใช่ครับ
ในจังหวะนั้นน่ะ
อ่า แต่ก็ขอโทษเรียบร้อย
นี่ถ้าเป็นแบบสายแบบพวกผู้จัดการทีมสายโหดหน่อยเดินออกเลยนะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เป็นแบบลองนึกดิพวกแบบอารมณ์แบบเหมือนคอนเต้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไปเลยอะ
ใช่อารมณ์ไม่ดีนี่เอาไมค์ยื่นให้คนสัมภาษณ์เลยอ่ะ
แล้วนั่นจะงานงอกกว่านั้นอีกโอ้โห
ผมไปแล้วนะ แน่นอนอ่ะ
อันนี้ยังแบบยังเบานะเป็นอโมริมนะคะอ่ะก็
เพิ่งมาไง
เรื่องนี้ก็ผ่านไปจบไปไม่มีอะไร
ครับผม